ต่อไปนี้ ก็ได้เวลา ฟังธรรมะ อย่างที่เคยฟังมาทุกวันเสาร์ หลังจากที่หายไปเสียสองวันเสาร์เนื่องจากขัดข้อง มีธุรกิจบางประการ แล้วก็ขัดข้องทางเทคนิคบ้าง อาทิตย์ วันนี้ก็มาพบกันใหม่ หวังว่าลูกหลานคงจะติดตามเช่นเคย ใครได้ฟังใครได้มาแล้วก็ทักมาด้วยก็จะดี วันนี้ก็จะพูดถึงธรรมะง่ายๆ ไม่ใช่ว่าจะฟังแล้วเพื่อไปพระนิพพานเลย แต่หลวงตาก็จะสอนแต่เบื้องต้น ก่อนเท่านั้นเอง เมื่อเราได้เบื้องต้นแล้ว นั่นก็คือภูมิธรรมพระโสดาบัน เมื่อเราได้ภูมิธรรมพระโสดาบันแล้ว พระสกิทาคา พระอนาคา จนถึงพระอรหันต์นั้น ก็เป็นไปตามวาสนาบารมีที่เราสั่งสมมาแต่อดีต ถ้าเราได้สั่งสมบุญมาแต่อดีต ก็จะไต่เต้าไป ตามลำดับ หรืออาจจะข้ามก็ได้ อาจจะบรรลุพระสกิทพระอนาคาเลยก็ได้ หรือพระอรหันต์เลยก็ได้ นั้นแล้วแต่วาสนาบารมี ถ้าวาสนาบารมีเราได้แค่พื้น ทำขั้นต้น <coughs> ที่เรียกว่าพระโสดาบัน เราก็ไม่ขาดทุนแล้วที่เรามีโอกาสเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ในชาตินี้ในภพนี้ เราได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ความเวียนว่ายตายเกิดของเราก็จะน้อยลง เหลือแค่เจ็ดชาติเป็นอย่างมาก พอชาติที่เจ็ดเราก็พ้นทุกข์ได้โดยเด็ดขาด ที่เรียกว่าเข้าสู่พระนิพพานนั่นเอง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา มีขั้นตอนหรือว่ามีระดับที่ เราจะพึงบรรลุได้ก็เป็นชั้นๆเป็นขั้นๆไป วาสนาบารมีแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคน ก็มีวาสนาน้อยก็อาจจะได้แค่ภูมิธรรมพระโสดาบัน มีวาสนามากขึ้นก็ได้เป็นพระสกิทาคา อย่างในครั้งพุทธกาลก็มีบรรลุตั้งแต่โสดาสกิทาคา หรือมากขึ้นไปอีกก็อาจจะบรรลุพระอนาคา หรือว่ายิ่งมากกว่านั้นอีกก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย อย่างนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนานี้ นับว่าเราเป็นผู้มีบุญ มีโชค มีวาสนา มีบารมีแต่หนหลังหนุนนำมา เมื่อเรามีบุญ มีโชค มีวาสนาอย่างนี้ เราก็จะมีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานได้ มีโอกาสอย่างไรก็คือจะอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ เราได้พบครูบาอาจารย์แนะนำตรงต่อมรรคผลนิพพาน เราก็ได้รับฟังแล้ว <coughs> มีอยู่อย่างเดียวก็คือเราจะขยันหรือไม่เท่านั้นเอง ถ้าเรามีความภาคความเพียรขยันหมั่นเพียร การที่เราจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานก็เป็นของง่ายขึ้น ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะมีความภาคเพียรมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองตอนนี้ พูดถึงบุญนะวาสนาเราก็มีพร้อมแล้ว การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่ามาสู่ฐานะอันประเสริฐ ฐานะความเป็นมนุษย์นี่แหละ พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าเป็นฐานะอันประเสริฐ ฐานะอันเลิศ เราตถาคตก็ดี พระอริยเจ้า พระอริยพระสาวกทั้งหลายก็ดี ล้วนมีบุญมีวาสนาเอ่อมาเกิดเป็นมนุษย์ทั้งสิ้น จึงได้บรรลุเป็นพระโสดาสกิทาคาจนถึงอนาคาอรหันต์ สัตว์อื่นไม่มีโอกาสได้บรรลุนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอมีบุญมีโชค มีวาสนา มีบารมีเช่นนี้แล้ว เหลืออยู่อย่างเดียว ก็คือทำความเข้าใจธรรมะที่เราได้ฟังจากครูบาอาจารย์ต่างๆ แม้จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ที่หลวงตากำลังแนะนำพร่ำสอนนี้ ก็น้อมนำไปปฏิบัติได้นะแล้วเราจะเห็นผลได้ไหม ก็เห็นผลได้ถ้าเรามีความภาคความเพียรอย่างแท้จริง ไม่ใช่ทำบ้าง ไม่ทำบ้าง อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์ที่เราได้พบที่เราได้อ่านประวัติของท่าน ล้วนแต่ทุกท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันทั้งสิ้น กว่าท่านจะได้สำเร็จเป็นครูบาอาจารย์มาสอนพวกเรา เราก็ไม่ต้องถึงดิ้นรนขนาดนั้น เพราะเรามีครูบาอาจารย์เป็นผู้แนะนำพร่ำสอนอยู่แล้ว มีแต่เพิ่มความภาคความเพียรเท่านั้นเอง พูดถึงภูมิธรรมพระโสดาบันเนี่ยก็อดที่จะย้ำตรงนี้ไม่ได้ อย่างสถูปที่เรามองเห็นข้างหลังหลวงตานี้เนี่ยเขาเรียกว่าธรรมิกะสถูป เพื่อเป็นระลึกถึงการได้ดวงตาเห็นธรรมของพระอัญญาโกณฑัญญะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อ สองพันหกร้อย ปีผ่านไปแล้วนั้นเนี่ย อันนี้ก็สอดแสดงให้เห็นว่า คนโบราณ เน้นให้ความสำคัญแก่การได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะ ฆราวาสญาติโยมมากมายที่ได้ดวงตาเห็นธรรม ยกตัวอย่างเห็นง่ายๆ พระเจ้าพิมพิสาร พร้อมกับบริวารได้ไปฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้า แสนสองหมื่นคน นะ ได้บรรลุพระ โสดาบันนี้แสนหนึ่งหมื่นคน อีกหนึ่งหมื่นคนนั้นวาสนาน้อยไปหน่อยก็ได้แค่ถึงไตรสรณคมเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ผู้ที่ถึงไตรสรณคมเป็นสรณะเป็นที่พึ่งก็ เป็นผู้ที่ วาสนาแก่กล้าก็จริงแต่น้อยไปหน่อยยังไม่ถึงที่จะได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ก็จะต้องสร้างความภาคความเพียรต่อไปอีก มีไตรสรณคมเป็นสรณะเป็นที่พึ่งก็เป็นผู้มีบุญมีวาสนาแล้วแต่ว่าจะต้องเร่งความเพียรต่อไปในภพต่อๆไป ก็จะได้สำเร็จมรรคผลคือได้ดวงตาเห็นธรรม จะยกตัวอย่างถ้า จะเรียกว่าเป็นต้นแบบของได้ดวงตาเห็นธรรม ก็มีพระอัญญาโกณฑัญญะที่หลวงตาเคยเทศแล้วเทศอีกนี่แหละ ฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจบลงเนี่ย ท่านก็มีความเข้าใจว่า สรรพสิ่งเนี่ยคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ารูปธรรมนามธรรม รูปธรรมก็คือเห็นด้วยตาเนื้อนามธรรมก็คือไม่สามารถเห็นด้วยตาเนื้อแต่สัมผัสด้วย ด้วยใจสัมผัสด้วยกายที่เรียกว่า รู้จักว่าร้อนรู้จักว่าเย็นรู้จักว่าหนาวเนี่ยเขาเรียกว่าสัมผัส สิ่งที่เราสัมผัสได้น่ะไม่สามารถจะเอามาพูดเป็นคำพูดได้ อย่างรสลิ้นรับรสอร่อยเนี่ยเราก็รู้ว่าอร่อยแต่ไม่สามารถจะบรรยายความอร่อยนั้นได้ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าเป็นนามธรรม รูปธรรมก็คือเห็นด้วยตาเนื้อสัมผัสด้วยมือได้เนี่ยเรียกว่ารูปธรรม ทั้งเป็นรูปธรรมนามธรรม ก็เกิดแล้วก็ดับหมด รวมความแล้วครูบาอาจารย์ท่านยาโกฏัญญะท่านใช้คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดา นี้เรียกว่า ได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะหลวงตาก็อธิบายแล้วอธิบายอีก หลายคนก็เริ่มเข้าใจว่าสรรพสิ่งคือธรรมะ คำว่าธรรมะก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นของจริง <coughs> ธรรมะคือของจริง จริงอย่างไรสรรพสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะ เป็นอย่างไรเรียกว่าเป็นธรรมะ เป็นอนิจจัง เรียกว่าเป็นของไม่เที่ยง นี่แหละ ไม่มีสิ่งใดเลยที่พ้นจากความเที่ยง ความไม่เที่ยงไปได้ เกิดมาบนโลกใบนี้ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ก็ไม่เที่ยง บางคนก็ตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ บางคนก็เกิดออกมาได้วันเดียว หรือว่าเกิดออกมาพ้นจากช่องคลอดแม่ก็ตายก็มี ตายได้เกิดมาได้วันสองวันสามวันก็ตาย มีโอกาสตายได้ทั้งสิ้น เรียกว่ามันไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะมองเห็นทุกอย่างที่ทุกคน คอมเมนต์มาหรือว่าทักทายมาว่า สรรพสิ่งคือธรรมะ สรรพสิ่งคือธรรมะทักทายมามากมายก่ายกอง ก็แสดงว่าเริ่มเข้าใจนะ ธรรมะข้อนี้เริ่มเข้าใจมีคนสนใจมีคน อนุโมทนาสาธุบางคนก็บอกว่าชอบใจมากถูกใจมาก เพราะฉะนั้นธรรมะขั้นพื้นฐานก็คือมองเห็นทุกอย่าง ว่ามันไม่เที่ยง อย่างเอาตัวอย่างที่ตัวเรานี้ก่อนนะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราดูตัวเรา เพราะอะไร เพราะเราหลงเรา การปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติเรา เพื่อให้รู้จักเรานั่นเอง ว่าเรานั้นมีจริงไหม เป็นจริงไหม เนี่ย พระพุทธเจ้าก็แยกแยะให้เราเห็นเป็นชั้นๆนะ การจะเห็นตัวเราอย่างชัดเจนนั้น พระองค์สอนให้เราเห็นง่ายๆก่อน เนี่ย เวลาบวชพระเนี่ย ท่านก็จะให้กรรมฐานห้าข้อ เรียกว่ามูลกรรมฐาน ได้แก่เกศาผม โลมาขน หน้าขาเล็บ ดันตาฟัน ตะโจหนัง ห้าอย่างนี้เราสามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อ แล้วทุกคนก็หนีไม่พ้นห้าอย่างนี้ เพราะนั้นพระองค์จึงสอนให้เรามาศึกษาเรียนรู้ บทใดบทหนึ่ง สมมุติเราชอบเกศาผม เราก็พิจารณาผมจนกระทั่งเห็นชัดว่า โอ้ ผม ที่เรารักที่เราทนุถนอมนี้ที่แท้มันไม่เที่ยง อยู่ไปอยู่ไปมันก็มันก็ร่วงหลุด อยู่ไปอยู่ไปมันก็งอกเป็นสีขาวขึ้นมาจากสีดำเป็นสีขาว นี่เรียกว่ามันไม่เที่ยง ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ชัดเจนว่าโอ้ผมไม่เที่ยง เกศาไม่เที่ยงอย่างนี้เอง เราก็จะรู้จักทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ว่าไม่มีอะไรเที่ยงนั่นเอง นี่เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม ทีนี้จากผมก็ใครชอบเกศาก็พิจารณาเกศาไป ใครชอบขนก็พิจารณาขน ขนที่มีอยู่กันในทุกคนเนี่ยผมขนคิ้วขนตา ขนในที่ลับที่แจ้งขนในตัวเราทุกทุกเส้นนะพิจารณาขน ขนมันก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วมันก็หลุดลุ่ยลงไปหลุดลุ่ยลงไปเกิดมาใหม่ก็หลุดลุ่ยไป เป็นอยู่อย่างนี้ เล็บเนี่ยเล็บมือก็ดีเล็บเท้าก็ดีเราก็ตัดนะพอยาวมาเราก็ตัดพอตัดมันก็โป่งมาใหม่เนี่ยตัด โป่งมาใหม่ต่อไปก็ยาวอีกก็ตัดอีกเนี่ย เพราะอะไรเพราะมันไม่เที่ยงนั่นเองเนี่ย ผมขนเล็บเนี่ยต่อไปก็ฟันฟันที่อยู่ในปากเราทุกคนนั้นน่ะ แต่ตอนแรกๆก็จะมีครบ ออกมาก็ไม่ครบหรอกแต่ว่าเมื่อถึงเวลาเต็มที่หนุ่ม เติบโตเป็นเต็มที่ ฟันก็จะขึ้นเต็มปากเราเรียกว่าสามสิบสองซี่ อยู่ไปอยู่ไปมันก็ปวดฟันบ้างแมงกินฟันฟันบ้างรากฟันเน่าบ้าง ก็จะถอนทิ้งบ้างใส่ใหม่ก็ของเก่าก็หายไปก็ใส่ใหม่ก็จริงก็ไม่ใช่ของเดิม ฟันก็ไม่เที่ยงเนี่ย ต่อไป ผมขนเล็บฟันแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือหนัง หนังก็คือหนังที่เราเห็นนี่แหละหนังที่หุ้มร่างกายของเรานี่แหละเรียกว่าหนัง หนังก็ไม่เที่ยงอย่างอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยจากผ่อง ขาวนวลผ่องใสน่ารัก ต่อไปก็เหี่ยวย่นอย่างหลวงตาเดี๋ยวนี้ อายุแปดสิบหกปีก็ไม่มีส่วนไหนที่น่ารัก เหี่ยวย่นไปหมด นี่เรียกว่าหนังก็ไม่เที่ยง <coughs> เนี่ยพิจารณาอย่างนี้หนึ่งในห้าอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเข้าใจว่า สมมุติว่าพิจารณาผมไม่เที่ยง พอรู้จักผมไม่เที่ยงขนและฟันหนังก็เป็นอันว่ารู้เนี่ย รู้จักของเราคนเดียวเท่านั้นก็รู้จักผมทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ไม่มีใครเที่ยงหมดจึงเรียกว่ารู้แจ้งโลก เนี่ย ไม่ว่าผมคนไทยไม่รู้ผมฝรั่งนิโกอะไรก็แล้วแต่ เผ่าไหนมนุษย์ไหนเผ่าไหนก็แล้วแต่ก็มีผมเหมือนกัน ก็ไม่มีผมคนไหนเที่ยงแท้เนี่ยจึงเรียกว่าผมก็ไม่เที่ยง เข้าใจผมไม่เที่ยงเท่านี้เอง <coughs> เราก็จะเข้าใจผมของทุกคนที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ จึงเรียกว่าเป็นของไม่เที่ยง ก็คือเป็นธรรมะ เป็นอนิจจังนั่นเอง ทีนี้เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวัน เราพอใจเราชอบธรรมะบทไหน คือเกสาผมโลมาขน หน้าขาเล็บดันตาฟันตะโจหนัง เรามาพิจารณา ว่าเราชอบอันไหนผมหรือว่าชอบขนหรือว่าชอบเล็บชอบฟันชอบหนัง ก็เอาอย่างเดียวนะ มาพิจารณาจนช่ำชองจนเห็นชัดว่า สมมุติเราพิจารณาเรา หลงผม เราเอาผมเนี่ยมาพิจารณาทุกวันทุกวันทุกวัน อย่างเราหวีผมเนี่ยตอนเช้ามาก่อนไปทำงานก็หวีผม หวีผมแต่แต่ละครั้งก็ผมก็ติดจากหวีมาล่วงหล่นติดกับหวีมาหลาย หลายเส้นหลายเส้นเป็นสิบเส้นก็มี เราก็น้อมมาสอนใจเราว่าโอ้ผมมันไม่เที่ยงเป็นอย่างนี้เอง อยู่ดีๆก็หวีดีๆก็ยังหลุดมากับหวี โอ้มันไม่เที่ยงเป็นอย่างนี้เอง รู้จักผมเส้นเดียวว่ามันไม่เที่ยงเราก็รู้จักทุกเส้นที่อยู่บนหัวเรา แล้วก็รู้จักผมที่อยู่บนหัวทุกๆคนที่อยู่บนโลกใบนี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันหมดจึงเรียกว่าหายสงสัย โลกใบนี้มีแต่ของไม่เที่ยง รู้จักผมไม่เที่ยงขนก็ไม่เที่ยงเล็บก็ไม่เที่ยงฟันก็ไม่เที่ยงหนังก็ไม่เที่ยงท้ายที่สุดตัวเจ้าของจริงๆคือตัวเราจริงๆก็ไม่เที่ยงก็จะแก่ตายสลายไปในที่สุด จึงเรียกว่า อยู่ใต้ ความอำนาจเรียกว่าไตรลักษณ์คืออนิจจัง มันไม่เที่ยงเป็นอย่างนี้เอง พระพุทธเจ้าท่านวางกฎ วางกฎเรียกว่าสามัญลักษณะลักษณะที่เสมอกัน คือทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้จะพบความไม่เที่ยง เนี่ยพอไม่เที่ยงแล้วเป็นไงทุกขังก็แปรปรวนเนี่ย ไม่สามารถจะทรงสภาพเดิมได้เรียกว่าทุกขังเรียกว่าแปรปรวนความความจริงคำว่าทุกข์แปลว่าแปรปรวนนะ เราแปลทับศัพท์เป็นอนิจจังทุกขัง อนิจจังแปลว่าไม่เที่ยงเนี่ยแต่ว่าทุกขังนี้เราแปลทับศัพท์ว่า มันเป็นทุกข์ แต่ความจริง จริงๆแปลให้ถูกแปลให้เข้าใจก็แปลว่า แปรปรวนนะจากไม่เที่ยงแล้วมันก็แปรปรวนจากผมสีดำๆก็แปรปรวนเป็นสีงอกเป็นสีขาวไปเนี่ย เรียกว่ามัน เป็นทุกข์เพราะมันแปรปรวน เรามีความสุขอยู่ดีๆนั่งอยู่ดีๆมีความสุขต่อไป นั่งนานเข้านานเข้าก็ปวดก้น เราก็ต้องพลิกเนี่ยคำว่าพลิกนะเราทนไม่ได้แปลว่าทุกขังแปลว่าทนไม่ได้ เนี่ย ต่อไปก็ส่งไปท้ายที่สุดบทสุดท้ายก็คือ อนัตตา ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงไม่ใครไม่มีใครบังคับบัญชาได้อย่างแท้จริง ไม่มีใครขอร้องต่อรองได้อย่างแท้จริงนะตัวเรานี้ จะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแสนล้านก็ซื้อไม่ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจของใครใครบังคับ อ้อนวอนไม่ได้ทั้งสิ้น นี้เรียกว่าการศึกษาตัวเราก็เพราะเราหลงตัวเรานั่นเอง ทีนี้การจะศึกษาให้เข้าใจจนถึงพระอรหันต์นั้นก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเรายุคนี้สมัยนี้ ก็มีบุญน้อยวาสนาน้อยไม่เหมือนครั้งพุทธกาล ครั้งพุทธกาลนั้นฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้าจบลงบางทีก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นยุคนี้สมัยนี้ส่วนมากก็จะเริ่มต้นที่พระโสดาบัน เห็นความไม่เที่ยงชัดเจนเนี่ยได้เป็นพระโสดาบัน อันนี้ก็เรียกว่าได้โชคได้วาสนาสมที่เรามีโชคมีวาสนามีบารมีเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ความเป็นว่ายตายเกิดของเราก็น้อยลงเหลือแค่เจ็ดชาติเป็นอย่างมาก เนี่ยเพราะฉะนั้น <coughs> เรียกว่าตัวเราเนี่ย ศึกษาให้เข้าใจเป็นชั้นๆไปเนี่ยศึกษาเห็นความไม่เที่ยงก็ได้เป็นพระโสดาบัน เห็นทุกข์อ่อนๆเนี่ย ก็ได้เป็นพระสกิทาคาเห็นทุกข์ชัดเจนก็ได้เป็นพระอนาคา เห็นทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสารเป็นอนัตตาหาสาระหาแก่นสารไม่ได้ก็ได้สำเร็จเป็น พระอรหันต์ เป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นลูกหลานก็คงจะพอเข้าใจนะ หลวงตาก็สอนแล้วสอนอีก นะ ในการประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนานั้น ในยุคของเรานี้นะ ก็จะให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยทีเดียวนั้นก็จะหายากมาก นะมีไหมมีหนึ่งในหนึ่งในแสนหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันก็ยังจะหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่เริ่มต้นก่อน คือภูมิธรรมพระโสดาบันนี้ให้ได้ เมื่อเราได้ภูมิธรรมพระโสดาบันแล้ว นั้นก็ถือว่าเราเป็นผู้ สมกับที่เราเป็นผู้มีบุญมีโชคมีวาสนามีบารมี ได้ประโยชน์แท้จากพระพุทธศาสนา สมกับที่เรา มีบุญมีวาสนาแล้วไม่เสียทีที่เกิดมาพร้อมกับบุญวาสนาแล้วก็ได้ของประเสริฐประดับจิตประดับใจ คือภูมิธรรมพระโสดาบัน ผู้นั้นก็จะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ไม่เกินเจ็ดชาติเป็นอย่างมาก อาจจะชาติเดียวบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างแต่ยังไงก็ไม่เกินเจ็ดชาติเป็นอย่างมาก ก็จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พ้นจากทุกข์พ้นจากความเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้น อยากให้ลูกหลาน ปลุกใจตัวเองปลุกใจเรานะให้ตื่นว่าเรามีบุญมีวาสนามีบารมีแล้ว เราจะมัวอ้อยอิงได้อย่างไร ไม่รู้ไม่แน่ว่าความตายจะมาถึงตอนไหนวันไหนเวลาไหนเราไม่สามารถจะรู้ได้ รู้แน่ๆก็คือตายแน่ๆนั่นเองแต่จะตายเช้าสายบ่ายเย็นตายวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ตลอดวันไหนๆก็แล้วแต่ ไม่สามารถจะรู้ได้รู้ได้อย่างเดียวก็คือ ตายแน่ๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ลูกหลาน นะ ภูมิใจตัวเองในวาสนาในบารมีของตัวเอง แล้วก็เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตของตัวเอง เพราะเราไม่รู้ว่าจะตายวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ไม่มีใครรู้ได้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกหลานตื่น ตื่นจากอะไรตื่นจากความหลับไหลตื่นจากความประมาทเพลิดเพลินหลงระเริงไปกับวัฏสงสารนี้ เพราะที่แท้แล้วเราจะแสวงหาสมบัติโลกแค่ไหน ก็เป็นสมบัติที่เราจะต้องทิ้งไว้กับโลกนี้หมดเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่หลงทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตกับ สมบัติโลก เราก็จะแบ่งเวลาของเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมบ้าง เพื่อให้เรา ได้อย่างน้อยก็อย่างที่บอกนะภูมิธรรมพระโสดาบันนี้ ว่าเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ดับเป็นไปเป็นธรรมดา เรียกว่าสรรพสิ่งนะอย่างที่พูดให้ฟังที่แล้วแล้วมา สรรพสิ่งก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ไม่เที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วก็สลายไปเหมือนกันหมดเนี่ย หวังว่าลูกหลานพอเข้าใจนะ เทศแล้วเทศอีกย้ำแล้วย้ำอีกก็คงจะ มีกำลังใจได้บ้าง ก็ขอให้ลูกหลานมีกำลังใจ ฮึดสู้ว่าชีวิตนี้ไม่นานนักเราก็จะจากโลกนี้ไป เราจะต้องก่อนจะจากโลกนี้ไปเราจะต้องได้ประโยชน์แท้จากพระพุทธศาสนานั่นก็คือได้ดวงตาเห็นธรรม ขอให้ลูกหลานจงมั่นใจในข้อธรรมที่ได้ฟังนี้น้อมลงไปประพฤติปฏิบัติเห็นทุกอย่างว่ามันไม่เที่ยง น้อมมาสอนใจเราน้อมมาสอนใจเราเป็นประจำจนกระทั่งใจเรายอมรับความจริงคำว่าปัญญาเกิดก็คือใจยอมรับความจริงน่ะ ไม่เที่ยงจริงๆพระเจ้าข้าไม่เที่ยงจริงๆพระเจ้าข้าน่ะยอมรับ นี้เราก็จะเป็นผู้ไม่ขาดทุนที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาทั้งทีเอาดีจนได้นะขอให้ลูกหลานทุกคน เอาดีให้จงได้โดยทั่วถึงกันทุกๆคนเทอญ